เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับที่อู่ชายใหญ่นะครับ เอาช่างปั๊บ ทำอะไรครับนี่
วัดเหล็ก
วัดเหล็กมีพระไหมวัดเหล็กอะ
ไม่มีครับผม
โดน อ๋อนี่คือจะ เตรียมตัดเฟรม ให้ เจ้า SK 140ครับ เขียนแบบโดย ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจ วิศวะนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับจบวิศวะมาจากสารคาม มอสารคามบ่ ฮะ ชายใหญ่
ขอนแก่น
ขอนแก่นบ่อ้าวนึกว่าสารคาม โอ้ไม่ธรรมดาครับจบวิศวะนะครับ
ไอ้ตรงนี้มันเหลือ
ช่างปั๊บ วิศวะกะ
กะครับ
วะ
กะว่าได้
นี่ ชายใหญ่เริ่มสอนยังนี่ ฮะ
ดูเอาเรื่อยๆครับ
ดูเอา ถ้าให้ทำนี่ได้ไหมนี่
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> เรียนวิศวะก็ ผมว่า ดีนะครับ
ตรงนี้มันเหลือ
การออกแบบนะครับ วิศวะคอม ก็ดีครับ วิศวะคอมเนี่ยสามารถเขียนโปรแกรม ได้หลายอย่างเลยครับโปรแกรมหุ้นโปรแกรม หลายๆอย่างนะครับ โปรแกรม อะไรพวก remap ก็สามารถทำได้นะครับ คนเราก็เก่งเนาะ เนี่ย แค่ตัวเลขอ่ะแค่ตัวหนังสือนี่ก็สามารถ สร้างให้เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ได้สุดยอดจริงๆเลยไอ้เจ้าคอมพิวเตอร์ คนที่สร้างมาเนี่ยแม่ เก่งมากครับ ไม่ใช่ว่าการเรียนไม่สำคัญนะครับ สำคัญมากนะ
เรียนนอกรอบข้างนอกก็มีครับ
ชายใหญ่จบวิศวะอะไร
วิศวกะครับผม
ฮะ
วิศวะชายทุ่งครับ
<laughs> ชายทุ่งวะ นี่
ตัวนี้ตัวนี้น่าจะได้
คนที่เขียนซอฟต์แวร์มาเนี่ยสุดยอดเลยนะ
สุดยอดครับผม
ตอนนี้ใช้ซอฟต์แวร์รุ่นไหนตอนนี้
ไม่รู้เลย
มันมีถึงรุ่นไหนแล้วตอนนี้ Microsoft เท่าไหร่ตอนนี้10
โอ้เลยเยอะแล้ว
ฮะ
เลยแล้ว
เลย10แล้วบ่
เลยแล้ว
โอ้ตอนผม เล่นนี่ ไม่ตอนผมเล่นเท่าไหร่วะ 7-8 มั้ง
โอ้อายุคุณเท่าไหร่แล้วคุณไม่ใช่ แหม
โอ้หลายปีแล้ว10 ปีแล้วตอนนั้นเนาะผมเล่นมาตั้งแต่5 6 7 8 10ยังไม่ได้เล่นเลย ตอนนี้ถึงเท่าไหร่แล้วไม่รู้ ก็เรียกว่า
ต้องยังเชื่อไม่อยู่อ่ะ
อะไรนะ Windows 10 Windows เรียกเป็น Windows ครับ สมัยก่อนผมก็เล่นนะครับผมชอบ อะไรวะ ASUS โน้ตบุ๊ก ASUS
บางคนเขาเรียกไอ้ซับใช่ไหม
สมัยก่อนเนี่ยไปไหนก็ต้องพกไปด้วยครับคอมพิวเตอร์
เอาไปเล่นเกมนะ
โน้ตบุ๊ก เล่นเกม <laughs> เล่นเกม
มันขาดเยอะนะ
แต่ผมสามารถทำได้นะแต่ก่อนลง Windows เนี่ยเขียนโปรแกรมพวกเขียนเว็บอะ
ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ
ทำได้อยู่แต่ก่อน ทุกวันนี้ลืมหมดแล้ว
ภาษาญี่ปุ่นเขาบอกว่าวาซูเรมิชิตะ
ฮะ
ภาษาญี่ปุ่นบอกว่าวาซูเรมิชิตะ อย่าลืมไปหมดแล้วนะ ที่มาวาตาชิวาซูเรมิชิตะ
คนที่เขียนโปรแกรมมาขายนี่รวยมากนะครับ รวย การที่จะได้โปรแกรมเต็มนะครับต้องซื้อนะครับจ่ายเงินนะครับ บางทีเอาโปรแกรม ไม่เต็มมามันก็ใช้ได้แบบ เขาเรียกอะไรไม่เต็มระบบ มันก็ต้อง เสียเงินซื้อนะครับ มันมีโปรแกรม demo คือไม่เต็มครับ ถ้า full ก็เต็ม นะครับ แต่บางคนสามารถแฮ็กเต็มมาได้นะเก่งมากนะ บางคนก็ เรียกอะไรซื้อต่อขาย ไอ้นี่ซื้อมาขอซื้อต่ออะไรเงี้ยมีครับ อ่ะตอนนี้ได้แล้วชายใหญ่ก็เซฟไฟล์ครับ
เรียกว่าไงดี
อ่ะ ก็ตั้งชื่อไปดิ
ตั้งชื่อ เฮจูกู
บ่
เฮจูกู คือว่า
ไฟล์ว่าอะไร รวบ
ฝ่าย
การเซฟไฟล์บางทีก็ต้องตั้งชื่อให้แบบเราจำได้นะ ได้ไฟล์มายัง
ทำมาแล้ว
ได้มาแล้ว เอาเข้า เครื่องตัดเลยนะครับ ก็จะเลือกไฟล์ อันนี้ก็คือคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนะครับเป็นจอใหญ่ ทำไมไม่เอาจอใหญ่มาเลยตรงนั้นนะ
ฮะ
จอใหญ่
พอแล้วพี่
ตัวนี้กี่นิ้ว14ไหมหรือ15วะ14นิ้ว ผมเคยเปิดร้านเกมอยู่นะ
โอเค
<laughs> เจ๊ง แรกๆก็ดีอยู่
ทำไม
มันอยู่บ้านนอกเนาะ ลงทุนหมดตั้งแสนกว่าบาท คอมพิวเตอร์มาซื้อมาจากพันทิป สเปค หมื่นกว่าบาท 15,000 มั้งต่อเครื่อง
จบข่าวเลยใช่ไหม
ชั่วโมงละเท่าไหร่วะชั่วโมงละ15 บาทมั้ง
10 มิลนะ ผมเลือก
ตัดได้กี่มิลนี่คันนี้ไอ้รุ่นนี้
20 มิลครับ
ฮะ
20 มิล
20 มิล
ใช่ แล้วก็มาเลือก ว่าวัสดุเป็นอะไร
อ๋อเลือกวัสดุด้วย
AL ก็เป็นอลู อลูใช้ไนโตรอลูใช้แอร์
อ๋อ นี่คือแบบเหรอ
เดครีม
นี่ใช่ไหม
ไม่มีแบบก็คือตัวนี้เป็นแค่ layer ไม่เฉย
อ๋อ
แล้วก็เป็นตัวนี้ เอาสัก10 มิล แล้วก็ดูหัวใช้หัว B2
พวกคอมพิวเตอร์เขาเรียกอะไรภาษาอะไรนะภาษา C เหรอฮะ
ฮะ
ภาษาอะไรนะที่เขาเขียนโปรแกรมกันภาษา C บอก ฮะ
ไม่รู้
ภาษาอะไรวะ ผมเคยศึกษามาอยู่นะ
มันก็ทำงาน แบบเขาเรียกก็เหมือนมันเป็นเครื่อง CNC แหละนะ CNC ก็คือ คอมพิวเตอร์ Numerical Control
โอ้ อ๋อนี่ไอตัวย่ออะไรนะ
ฮะ
CNC แปลเต็มๆเอ้ยพูดเต็มๆว่า
คอมพิวเตอร์ Numerical Control ไง
อ๋อ นี่เปลี่ยนหัวก่อน
คอมพิวเตอร์ control ด้วยระบบตัวเลข
ตัวเลขมันสำคัญเนาะโอ้
ครับ
ตัวเลขกับภาษาเนี่ยสำคัญจริงๆเลย
แต่ตอนนี้ผมสำคัญยืมตังค์หน่อยได้
โอ้ย ยืมตังค์อีกแล้ว ไหนได้ข่าวว่าออกรถไถใหม่เหรอ ฮะ
รถไฟใหม่ครับผม
ฮะ
ครับผม
ตู้แอร์ด้วย
ด้วย
โอ้
อากาศมันร้อนเดี๋ยวผิวจะดำ
เอามาทำอะไรลากอัดฟางบ่
เอาไปดันดินที่ราชบุรี
ดันดินราชบุรี โอ้ลงทุนออกรถไถใหม่เลยเว้ย
โอ้เหลือเฟือ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะนี่เนี่ย
นี่เหล็กนี้เท่าไหร่นี่
10 มิล
ไม่ราคา
ไม่รู้จะตินสั่งมา
อ๋อไอเซตินสั่งมาให้
ครับผม
อ๋อ10 มิลเลย
การคำนวณก็ดีอย่างเงี้ย
เนาะ
มันไม่เสีย
ต้องคำนวณให้เป๊ะ
เปลี่ยนหัว
อันนี้ออโต้แล้ว เริ่มตัดแล้วครับเฟรม เจ้า SK 140อ้าวทำไมมันหยุดเลยอ่ะ
ไวเลย
ตอนนี้เครื่องชะงักครับ มันเจอสนิมหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะ อ้าวมันหยุดอีกแล้ว ต้องให้พี่นพเรียนทางวิศวะคอมไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่าต้องไปถามเขา วิศวะคอมพิวเตอร์ครับ เพราะว่าอนาคตคอมพิวเตอร์นี่ สำคัญมากๆ เอาละครับเริ่มตัดแล้วครับ เปลี่ยนหัวใหม่ครับ อันนี้มันเดินช้าเด็ หรือว่าเหล็กมันหนามันเลยเดินช้า อันนี้เหล็กหนาครับมันเลยเดินช้า ไปเรื่อยครับ โอ้มาดูรอยตัดนี่ครับรูเล็กนิดเดียวเองดูว่า ชายใหญ่บอกว่าประมาณ10 ชิ้นครับเฟรม อันนี้เราเอามาเชื่อมกันอีก เชื่อมอีกเนาะ
นะครับ
พับแล้วก็เชื่อมอีก
มันมี blower ดูดอากาศออกดูดควันออก
โอ้ ใช้เวลาตัดนานพอสมควรครับเพราะว่ามันตัดช้ามากเลย
ตรงไหน
เหล็กมันหนามันตัดช้า ดูอะ ความเร็ว ประมาณ
3 4 ส่วนไมล์
0 น็อต <laughs> 1 น็อตอ่ะ1 น็อตโอ้ วันนี้คงไม่ได้เห็นนะครับเฟรมเพราะว่าผมจะไปละ น่าจะพรุ่งนี้ครับ อันนี้แผ่นนี้ได้หมดเลยวะ
ไม่หมดครับ
หมดทั้งคันเลยแผ่นเดียว
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดครับ
ฮะ
ต้องสองแผ่น
สองแผ่น โอ้เอาแผ่นนี้ประมาณราคาเท่าไหร่ที่ชายใหญ่เคยซื้อ บอกได้ไหม กี่พัน
จำราคาไม่ได้นะ
กี่พัน
น่าจะ5-6,000มั้ง
6,000
ประมาณนั้นแหละ
6,000ก็ตีไป 12,000
กว่า
อันนี้ 12,000นะเพาะเหล็ก นะครับเพราะว่าสองแผ่นนะครับ ค่าช่างอีก ค่าช่างเอาเท่าไหร่เนี่ย
ค่าช่างมันจะแพงอยู่ค่าช่างแหละ
โอ้
นะ
ยเนาะกันเองตัว
ค่าเหล็กไม่แพงเราแพงค่าช่างเนี่ย
ค่าเหล็กไม่แพงแต่ค่าช่างนี่ เอาเรื่อง
เพราะว่าใช้วิศวกรจากต่างประเทศมา
ใช่ไหม
ควบคุมเด้
ทำหลายวันก็คิดตามรายวันเหรอ
เราต้องทำนานๆหน่อยให้มัน
เออ
ดูเหมาะสมกับงานเนี่ย
ให้ดูเหมาะสมกับราคาใช่ไหม
ทำ2-3 วันเสร็จ
ทำเร็วก็คิดแพงเขาไม่ได้อีกเนาะ
จะไปคิดเขาเยอะไม่ได้อีกโอ้
เออ
นั่นแหละ
ทำวันเดียวเสร็จก็คิดเขาแพงก็ไม่ได้อีกมันต้องยื้อ
ที่ รถพี่ที่อยู่อู่ผมนานๆเนี่ยเพราะแบบนี้แหละ
ฮะ ใช่ไหม <laughs> เออ
แล้วว่าจะมาทำใส่กระบะ
ดูก่อนดูง
ขายได้ก็ขายเลยแต่มันขายได้นะ
านชายใหญ่เยอะเดี๋ยวให้มันโล่งๆก่อน
เดี๋ยวผมจะทำโรงงาน สร้างโรงงาน
เหรอ ช่างไปไหนหมดแล้วกินข้าวป่ะ
ไม่ได้กินข้าว
อ๋อ ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็จะไปกินข้าวเหมือนกัน บายบาย กับเจ้า140นะครับก็ ถ้าให้ผมเดานะ น่าอยู่ราวๆ หมดน่าจะประมาณ 3-4 หมื่นไป ประมาณนะประมาณผมก็กะกะเอานะ ค่าช่างก็น่าจะไม่เยอะหรอกนะ น่าจะ 3-4 หมื่น 4-5 หมื่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอเสร็จงานนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่ครับผม ขออนุญาตไป กินข้าวก่อนนะครับนี่ ตัดนานมากครับ